สวัสดีครับทุกคนนี่ ตัวน้อยกำลังกินนมแม่ทุกคน กำลังดื่มนมแม่เลย บ่าวเบียร์ก็เพิ่งอาบน้ำแล้ว เกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ย อยู่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทำคนเดียวน่าจะไม่ได้หรอก หอบเขามาเปียกๆเลย ต้องรีบป้อน ลูกก็ร้องด้วยนะครับทุกคน กำลังกินนมแม่อยู่เลยนะครับ
กินได้ไหมลูก
กินกินกินเยอะ
น่าจะมีน้ำแล้วเนาะบะซันบดูดหรอกเนาะเพราะปกติไม่ค่อยน้ำ
ๆอืม มันฝึกดูดอะเด้ <laughs> แล้วก็เอาหัวจุกนมทุกคนมาใส่นมให้ฝึกดูดนะครับ ได้ดูดเป็น เป็นอาการแม่มันนี่
มันเจ็บ
มันเจ็บแผลป่ะ
เหมือนจะปวดอึแต่มันไม่อึไม่ออกมันก็เลยแบบ อืมอืมอืมอย่างนั้นแต่มันก็ตดอยู่เทื่อนึง
อืม ตดดังบ่ล่ะ
พอแบบ เหม็นเองอะ
เหม็นอยู่บ่ล่ะ <laughs>
ดูทำไมลูก
กำลังดูดนมอยู่เลย วันนี้ฝนก็ไม่ตกเท่าไหร่นะครับวันนี้ อากาศดี ทางบ้านกำลังเร่งต่อ น้ำให้ได้ใช้พรุ่งนี้ เหตุการณ์อื่นหมดเลย ปวดหัวอยู่บ่ล่ะเจ้านะ
บ่ค่อยไปปวดมันกินบ่หัว พอนี่ดันขึ้นมาแบบมันเอามันปิดแอร์
อืมไม่ค่อยเปิดแอร์
บ่มันกินยานะมันนะ
อืม
เหมือนมันแตก เป็นธรรมดาแล้วมันเจ็บแผล
อืม เจ็บแผลเนาะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับที่รับชมเด้อนะครับ เราก็จะนอนคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วที่โรงพยาบาลนะครับพรุ่งนี้ก็จะ กลับบ้านเช้า
กินในลูกโตเหลืองบ่ได้มาได้มันขี่มันเหี่ยว
ๆอืม เนี่ยตัวเหลืองไม่ได้กลับ เหลืองว่าหนึ่งแดงอยู่แล้วล่ะ
มันแดงคือ
อืม
บอกเมื่อเช้านี่มันอยากเหลืองเพิ่งขอบตามันไม่ได้กินนมเด้มันหากระตื่น
อืม ต้องพยายามให้มันกินนมเจ้าล่ะ มันหอมมันหิวก็อุ้มกินเลย ทุกๆสามสิบนาทีอันนี้ทุกชั่วโมงอันนี้ ขั้นตอนค่ำๆเจ้ารับไป เอานมส่งให้มันกิน แต่มันคืนอย่างบ่ปานได้หรอยามมันคืนนะ ก็นอนยาวเลย
เดี๋ยววัคซีนบ่
อืม หรือว่าเริ่มชินนะ คอยบ่ค่อยได้ตื่นมาเลยเมื่อคืนนี้แต่ก็เที่ยวเบิ่งอยู่ กินนมแม่แล้ว อิ่มแล้วลูก
ดูทำไม
อืม <laughs> บรรยากาศ ทีวี ดูทีวีไปด้วย อันนี้คืนละนะคืนละพันเนาะ อันนี้ก็คืนละพัน
เสียส่วนต่างคุณละพัน
ส่วนต่างคืนละพัน อันนี้ขนาดใส่ซิดคู่นี่ ถ้าคนบ่ได้เป็นคู่นี่เสียหลายบ่
ไปเขากับสุพรรณหนึ่งคือกัน
เห็นบ่ อืม
เขาเอ็นใหม่เดี๋ยวเขาก็เอากำไรคืนเนาะ
เออเพิ่นจะสร้างแล้ว อันนี้เขาปูไม้อันนี้เห็นบ่
แม่นเดี๋ยว
เป็นไม้บ่แม่นกระเบื้องนี่ เป็น เป็นไม้อะ
คล้ายปาเก้นะ
แม่นเราสิไปติดใส่บ้านก็ได้นี่คันมักแบบนี้ ติดทับกระเบื้องเลย แล้วก็ ช่วงบ่ายๆแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วทุกคน ก็อาบน้ำตรงเวลา ลูกเนี่ยกินนมหรือเขารับรับไปเด้ อิ่มแล้วเพิ่นสิหลับเลยพี่น้องเพิ่นสินอนเพิ่นสิบ่กินสิอมค้างไว้ นะครับ ก็เอ้า ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่คุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนนะฮะ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ